City Hatchback ลูกค้ารับรถวันแรกแวะมาเทียบล้อกับที่ร้านนะครับ ลายแรกจะเป็น ที อี สามเจ็ด ขอบ สิบหก งาน เอ็น เค สี ดี จี เอ็ม ครับ ส่วนลายที่ สอง จะเป็นลายเดียวกัน แต่ว่าเป็นสีทองไหม้ยอดฮิตที่ลูกค้าดูมาจากบ้าน ส่วนลายที่ สาม ที ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ ขอบ สิบหก งาน Auto Option ครับ สรุปก็จบลายที่คิดไว้มาจากบ้านนะครับ คันนี้ลูกค้าก็เลยจัดเต็มของแต่งรับรถวันแรกหล่อแน่นอน คันนี้ทำอะไรบ้างเรามาดูกันครับ ล้อ ที อี สามเจ็ด ขอบ สิบหก กว้าง เจ็ด ออฟ สามสิบห้า สีทองไหม้นะครับ ล้อเบาแข็งแรงแล้วก็ใส่กับรถสีขาวเนี่ยหล่อมากๆ จับกับยางโตโย ซี อาร์ วัน หนึ่งเก้าห้า ห้าห้า สิบหก ยางนุ่มเงียบใช้งานรีดน้ำดีครับ โช้คเลือกใช้เป็น H-Drive S-Spec ตัวท็อปปรับ สามสิบ ระดับ รับประกัน สอง ปี ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือแผ่นใต้เครื่อง underguard ของที่จำเป็นต้องมีสำหรับรถโหลดครับ อีกหนึ่งไอเทมท่อ เจ ที ซี ไทเทเนียมทรงซูเปอร์สปอร์ตนะครับ หล่อโดนใจวัยรุ่นแน่นอน น็อตล้อจุบลมปลอกกันสั่นผมดูแลให้อย่างดีนะครับ แต่ว่าในส่วนของคันนี้ลูกค้าจะเพิ่มเติมเป็นส่วนของน็อตล้อเลแท้อีกชุดหนึ่งนะครับ หล่อแน่นอน ขั้นตอนการใส่ล้อเราใส่เนียนเหมือนเดิมครับ จุบเลสให้อย่างดี แล้วก็ใส่ถ่วงให้เรียบร้อยทั้งสี่ล้อเพื่อให้ balance ของรถออกมาดีที่สุดสลับยางได้พวงมาลัยไม่สั่นล้อไม่มีรอย อีกจุดหนึ่งก็จะเป็นแผ่นใต้เครื่องของเดิมนะครับ มันจะค่อนข้างนิ่มไม่แข็งแรง จุดยึดทุกอย่างเนี่ยก็จะยึดเป็นพลาสติกหมดเลยนะครับ เราก็ทำการถอดออกมาแล้วก็ยิง rivet เข้าไปกับตัวถังรถ เพื่อสร้างจุดยึดใหม่นะครับ เพื่อที่จะใส่แผ่น underguard จุดยึดทุกอย่างจะแข็งแรงหมดนะครับ พอใส่เสร็จงานเรียบร้อยครับ มีช่อง service ถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์โดยที่เราไม่ต้องถอดแผ่นแข็งแรงกว่าเดิม แล้วก็สูงกว่าเดิมด้วยครับ ตอนการเซตโช้คของที่ร้านเราเราก็จะถามลูกค้าทุกคนนะครับว่าชอบการขับขี่แบบไหน feeling เป็นยังไงนะครับ เพราะว่าโช้คตัวนี้สามารถปรับได้กว้างตามการใช้งานของลูกค้านะครับ พอติดตั้งเสร็จเนี่ยงานก็จะออกมาเรียบร้อยแบบนี้นะครับ ตัวโช้คจะไม่มีรอยจากการติดตั้งนะครับ พร้อมเก็บซุ้มให้ลูกค้าอย่างดีเพื่อลดอาการติดซุ้มนะครับ แล้วก็รายละเอียด detail เล็กๆเนี่ยเราใส่ใจรายละเอียดให้ทุกอย่างเลย ก่อนใส่ล้อทุกคันเนี่ยเราจะต้องใส่ปลอกกันสั่นด้วยนะครับ คันนี้เลือกใส่ปลอกกันสั่นสีส้มตัดกับล้อเนี่ยหล่อแน่นอนครับ นี่เดี๋ยวโชว์ใส่ล้อให้ดูก่อนว่าใส่เสร็จออกมาแล้วเนี่ยหล่อแค่ไหนนะครับ แล้วก็เติมชุดท่อ เจ ที ซี ไทเทเนียมทรงซูเปอร์สปอร์ตอีกชุดหนึ่งนะครับ หล่อโดนใจ หลังจากติดตั้งโช้คเสร็จแล้วเราก็จะสาธิตวิธีการปรับโช้คให้ลูกค้านะครับ สอนอย่างละเอียดเลย เพราะว่าโช้คตัวนี้เนี่ยสามารถปรับได้ สามสิบ ระดับเลยนะครับ ลูกค้าปรับได้ตามใจชอบเลย เสร็จแล้วเราก็ปอนล้อให้ลูกค้าอย่างดีด้วยค่าปอนมาตรฐานครับ ทรงรถที่ออกมาเนี่ยต้องบอกเลยว่าหล่อโดนใจเจ้าของรถมากๆครับ feeling การใช้งานเนี่ยหล่อกำลังดีนะครับ ใช้งานได้ทุกวัน โช้คตัวนี้เนี่ยสามารถปรับลงได้มากกว่านี้นะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการโหลดเยอะกว่านี้ ล้อยางเนี่ยสเปคลงตัวมากๆ ใส่กับ City Hatchback เนี่ยหล่อมากๆครับ ขอบ สิบหก จับกับยาง ห้าห้า เนี่ยโหลดนิดเดียวก็กำลังสวยครับ โจทย์ของคันนี้ลูกค้าต้องการ feeling ที่นุ่มใช้งานสบายนะครับ ไม่แข็งเราก็จัดให้ตามการใช้งานของลูกค้านะครับ เพราะโช้คตัวนี้เนี่ยปรับได้กว้างมากๆครับ ตัวยางเนี่ยจะเป็นยางนุ่มเงียบใช้งานรีดน้ำดีครับ ส่วนชุดท่อเนี่ยจะเป็น เจ ที ซี Titanium ทรง Super Sport นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันว่าออกมาแบบไหน ฝากแนวทางการตกแต่ง City Hatchback รุ่นนี้ด้วยครับ ถ้าชอบแนวทางสไตล์นี้สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ Pond Rs Shop